หลบเริน
Go home กลับบ้าน
อย่านัด
Pineapple สับปะรด
หนุ่มน้อยแดนใต้กับบททดสอบภาษาอังกฤษสำเนียงถิ่น
วิบฮูกี้
So angry โกรธมาก
เนียนแจ๊กแจ๊ก
Broken
หยุดค่ะ
ภาษาไทย
และการกลับมาของมือกลองคนนี้
สวัสดีลูก
สวัสดี
ครับสวัสดีครับโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่พี่หอยจะรอดมีแค่โอกาสเดียวครับ
สบาย
Southern curry black and spicy. There are many vegetable and fish.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกสิดิตแก้วขอดชา ชื่อเล่นชื่อปริ้นครับ อายุ 10 ขวบ เรียนอยู่ชั้นป .5 โรงเรียนธาดานุสรณ์จังหวัดตรังครับ
โอ้โหหนุ่มใต้คมเข้มมาแต่ไกลหล่อมาแต่ไกลเลย
ครับ
วันนี้มาเนี่ยจะมาโชว์ความสามารถอะไรลูก
ครับ
พูดภาษาอังกฤษครับ
นั่น
พูดภาษาอังกฤษนี่โอ้ยมาแถวนี้นี่
ไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อยได้ไหมลูก
Hello everyone, my name is Kasidit Keokhotcha. You can call me Prince. I'm 10 years old. I'm studying in grade 5 at Tada Anusorn School, Trang Province.
ว้าว
เรียนดีนะ
น้องปรินซ์นี่ฝึกภาษาอังกฤษนี่โรงเรียนที่เราเรียนอยู่เป็นโรงเรียนอินเตอร์ไหมคะ
ไม่ครับ
เป็นโรงเรียนไทยเลย
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงเก่งภาษาอังกฤษคะลูก
แม่เป็นคนสอนครับ
แน่
แล้วแม่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเหรอฮะ
ครับ
อ๋อคุณแม่เป็นคุณครู แล้วเวลาคุณแม่สอนนี่คุณแม่สอนยังไงลูก
การพูดแล้วก็เล่นเกมครับ
พูดในชีวิตประจำวันอย่างนี้พูดเป็นภาษาอังกฤษกันเลยอย่างเงี้ยเหรอลูก
ครับ
เนี่ยอันนี้ดีมากเลย และเกมมาเล่นเกมยังไงลูก
เล่นเกมพวกถ่ายคำอะครับ แล้วก็ลงใน TikTok กันครับ
อ๋อเหรอ
ลงใน TikTok แสดงว่ามีช่องเหรอครับ คุณแม่เหรอชื่อช่องว่าอะไรครับ
แม่ปลาปั้นลูกพูดอังกฤษครับ
อ๋อเหรอ
มีผู้ติดตามกี่คนแล้วตอนนี้
20,000ว่า
โอ้โห
และนี่ก็คือคลิปที่ทำให้เราได้รู้จักกับน้องปรินซ์เด็กใต้ที่หลงไหลในภาษาอังกฤษ
ไข่ดาวที่ไม่สุก คือไข่แดงยังสวยยังเป็นรูปไข่แดงสวยอยู่เลยนะคะ เรียกว่าอะไรคะพี่ปิ้น
Sunny side up.
ไข่ดาวแบบไม่สุกเหมือนกัน แต่ว่ากลับด้านค่ะ เรียกว่าอะไรคะ
Over easy.
ไม่เคยฝึกกับคนต่างชาติเลยใช่ไหมลูก
เคยบ้างครับ
เคยที่ไหนลูก
ในแอป 51Talk ครับ
อ๋อ
คือฝึกฝนกับ 51Talk เลย เออเจ๋ง
เราไม่ได้เจอง่ายๆบนท้องถนนเนาะ
ครับ
แล้วเราก็ไปฝึกที่ 51Talk เป็นครูใช่ไหม
ครับ
สนุกไหมคะลูก
No ครับ
งั้นวันนี้มาเราคงได้ประลองฝีมือภาษาอังกฤษกับ Prince แล้วนะ ความฝันล่ะ มาแล้วเนี่ยวันนี้อยากได้อะไรกลับไปคะ
รถถีบครับ
รถทิพย์
รถทิพย์
อะไรนะ
รถถีบรถถีบ
รถถีบอ๋อ
จักรยาน
จักรยาน
bicycle
Yeah.
เอารถถีบไปทำอะไรลูก
เอาไปถีบไปครับ
ไม่ใช่รถถีบจะเอาไปแขวนหรือไงครู
ไปแขวนครูก็ไม่น่าถาม
ก็นึกว่าถามว่าขี่ไปโรงเรียนอะไรอย่างงี้ ขี่เล่นอะไรอย่างงี้
ไม่ก็ใช้ถีบนี่
เอาไปถีบนะครูถือว่าขอโทษแล้วกันนะพร้อมไหมล่ะ
พร้อมครับ
Are you ready?
Yeah.
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
สวัสดีปรินซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก ขอบคุณมากที่ปรินซ์มารายการนะครับท่านผู้การครับนี่คือแบบอย่างที่น่ารักมากก็คือคุณแม่เนี่ยคุยกับน้องเป็นภาษาอังกฤษ ผมเคยดูคลิปเขานะในช่องของเขาอะน่ารักจริง ๆ ครับก็คือไปไหนแม่ก็เล่นเกมกับเราตลอดถูกไหมลูก เล่นเกมจนเขาสนุกกับการสื่อสารภาษาอังกฤษนะครับ
สนุกแม่เก่ง
แต่ตัวเราเนี่ยไม่เคยได้คุยกับชาวต่างชาติ หรือคุณครูชาวต่างชาติใช่ไหมลูก พอจะมารายการนะครับเพื่อเสริมความมั่นใจ พี่ๆจากแอป51Talk ก็เลยให้น้องได้เรียนฟรีกับคุณครูชาวต่างชาติ ก็เรียนแล้วก็น่าจะเป็นการสื่อสารแบบตัวต่อตัวครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมลูก
That we should do for us to be healthy?
Eat a lot of vegetable.
Yes, eat lots of fruits and vegetables. And
เป็นการเรียนออนไลน์ครับ คือเราจะเรียนที่ไหนก็ได้ เขามีคุณครูเตรียมไว้นะครับ สอนคนทั้งโลกเนี่ยมากกว่า 20,000 คน คือเวลาเรียนกับคุณครูชาวต่างชาติเนี่ยได้ฝึกพัฒนาทักษะในการสื่อสาร แล้วข้อดีเขามี AI ช่วยครับ ช่วยจับสำเนียงแนะนำในการออกเสียงตรงนี้ดีมากเลย ซึ่งการฝึกทักษะในครั้งนี้ลูกกับพี่ๆ51Talk จะมีประโยชน์มากกับการเล่นเกมใน Super 10 ลูกทีมงานครับพี่ซุปขอป้ายคะแนนครับ
มาเวล
ท่านผู้การครับเล่นเกมกันครับ
มาสิครับ
เดี๋ยวสักครู่เนี่ยเราจะมีคำขึ้นด้านหลังครับ เป็นคำภาษาท้องถิ่นบ้านของปรินซ์ครับ กรรมการต้องอ่านคำคำนี้ครับ สมมุตินะครับ พูดคำว่าพี่ซุปพูดนะลูกร่อยจังหู้
โซยามิอร่อยมาก
เนี่ยต้องพูดภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมา
ครับ
ไม่งงใช่ไหมครับแล้วเราจะจับเวลาครับ
ค่ะ ค่ะ
พอกรรมการเริ่มพูดเราเริ่มจับเวลา ถ้าน้องตอบครบไทยอังกฤษอย่างถูกต้อง เวลาจะเป็นตัวกำหนดครับ กรรมการท่านใดเลือกคำที่น้องตอบได้เร็วและถูกต้องมากที่สุดได้ 3 คะแนน อันดับ 2 ได้ 2 คะแนนท่านสุดท้ายได้ 1 คะแนนครับ
ครับ
เข้าใจกติกานะครับ
เข้าใจ
พอเข้าใจ
ทีมงานครับพี่ซุปขอคำถามขึ้นจอครับ ตรงนี้ครับ มี 8 ข้อเลือกเลยครับ
4ครับ
พี่ป๋องเลือก 4 นะครับ
เขาอยากรู้คำนี้5ค่ะ
พี่หน่อยครับ 6 หรือ 7 7 4 5 7 นะครับ
7ค่ะ
อยากรู้
อยากรู้
เริ่มจาก 4 เต็มตัวนะครับ 4 ครับ พี่ป๋องมาครับ
ไม่ไร
Nothing ไม่มีอะไร
หยุดครับ 5.40 ครับ
โอเค
ท่านการครับผมอธิบายอย่างนี้ครับผมจะมี2หมวด ผมมี2หมวดนะครับคือหมวดแรกเนี่ยท่านกรรมการเลือกข้อไหนนะครับพอข้อ2เนี่ยท่านต้องเลือกแล้วทีมงานจะล็อกข้อนั้นให้ท่านเลยจะเข้าหมวด2ก็จะเข้าข้อ4ของพี่ป๋องข้อ5ของครูเงาะ ข้อ7ของพี่หอยเลยนะครับ
ครับ
ต่อไปคือ เลข5นะครับคุณเงาะเต็มตัวนะครับหมายเลข5เริ่มครับ
หลบเริน
Go home กลับบ้าน
หยุดครับ 2.40 ครับ
หลบเรินว่ากลับบ้าน
เดี๋ยวลองออกเสียงที่ลูก
ลบเริน
ลบเริน
อ๋อต้องลบ
ลบเรินแปลว่า
Go home กลับบ้าน
Go home หรือกลับบ้านนะครับ 2.40 ครับ
กลับเรือนน่ะกลับเรือนน่ะ
กลับเรือน
ลบเรือน
พี่หอยครับของพี่คือเลข7นะครับ
ครับ
คำนี้ผมว่าง่ายผมเดาว่าจะเร็วกว่าครูเงาะผมเดานะไม่รู้ว่าน้องจะคิดทันหรือเปล่านะครับเตรียมตัวเริ่มครับ
อย่านัด
Pineapple สับปะรด
โอ้ย นี่เขาเร็วแล้วนะ
ใช่
สรุปคะแนนนะครับเร็วสุดครูเงาะ3คะแนนครับ
เย้
อันดับ2 2คะแนนครับพี่หอยครับ
เย้
อันดับ3 1คะแนนพี่ป๋องครับ
ขอบคุณครับ
หมวดต่อไปหมวดที่2นะครับเลข4เป็นของพี่ป๋องนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพใหญ่เลยนะครับ
เลขวันเกิด
หมายเลข4นะครับปรินซ์เตรียมตัวนะลูก
ในหมวดนี้ทีมงานได้ปรับโจทย์จากการอ่านภาษาไทยมาเป็นการอ่านแบบคาราโอเกะภาษาอังกฤษซึ่งกรรมการจะไม่รู้มาก่อนไปลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง
หมวดที่2หมายเลข4ไปครับพี่ป๋องครับ
วิบฮูกี้
So angry โกรธมาก
หยุดครับ
คืออะไรอ่ะ
คือภาษาใต้ใช่ไหม
ภาษาใต้แต่ว่าเราขึ้นคำเป็นคาราโอเกะ
ให้
กรรมการยากขึ้นครับออกเสียงที่ลูก
วิบฮูจี
แปลว่า
So angry โกรธมาก
โกรธมากวิบฮูจี นี่พี่วิบฮูจีเลยนะอย่างเงี้ยลูก นี่พี่วิบฮูจีนูนะ อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมลูกพี่ป๋องครับท่านแรก 5.36 ครับ
ผมนี่หลัก5ตลอดเลย
หมวดที่2เลขที่5ของครูเงาะนะครับ
โอเคค่ะ
เตรียมตัวนะครับจะอ่านยากหน่อยนะครับ
เนียนแจ๊กแจ๊ก
Broken
หยุดค่ะ
ภาษาไทย ภาษาไทย
พังทลาย
ถูกต้องครับ
โอ้
ได้นะครูแตกหัก
ได้ค่ะ
เนียนแจ๊กแจ๊ก broken เสียหายแตกหักเนี่ยครับ ตอนนี้ครูเงาะได้ไป 5.44 วินาทีครับ
ไม่เป็นไรลูก
ต่อไปคือพี่หอยครับ
จ้ะ
ของพี่คือคำที่7นะครับ
ครับ
พร้อมนะครับคำที่7มาแล้วครับ
กับตา แก๊บแก๊บตา
Hurry up เร็วๆหน่อย
หยุดครับ ต้องออกเสียงไงลูก
แคบแคบตา
แคบแคบ
แคบแคบตา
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 ภาษาอังกฤษว่าไงครับ
Hurry up
แปลว่า
เร็วๆหน่อย
เร็วๆหน่อยนะครับพี่หอยได้ 6.72 นะครับสรุปคะแนนนะครับอันดับ1คือพี่ป๋อง3คะแนนครับ
ครับผมเย้
อันดับ2ครูเงาะ2คะแนนครับ และพี่หอย1คะแนนครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะมีสะสมคะแนนกันต่อนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้การครับทีมงานยกโต๊ะขึ้นมาครับแล้วก็มีฉากกั้นครับข้างหลังเนี่ยมีวัตถุปริศนาอยู่3หมายเลขครับ ทางคณะกรรมการต้องเลือก1หรือ2หรือ3ครับถ้าตอบถูก ผมก็จะบอกหยุดเวลา หยุดเวลาเวลาของใครน้อยสุดก็เรียงตามลำดับคะแนนเลยครับ3 2 1เหมือนเดิมครับ
ครับ
ตอนนี้มีเลข3 2 1ผมว่าเลขอะไรก็ได้ครับท่านไม่ทราบอยู่แล้วว่าคืออะไรอยู่ข้างหลัง ใครจะเลือกเลขอะไรดีครับพี่ป๋องก่อนครับ
เอาผมก่อนเหรอ
ครับเพราะพี่ไม่รู้อยู่แล้วว่าคืออะไรครับ
ผมขอเลข3ครับ
พี่ป๋องเลข3ครับ ครูเงาะครับ
เลข1ค่ะ
ครูเงาะเลข1นะครับ พี่หอย เลข
2
ถ้าพี่เลือกได้พี่เลือกอะไรเลือกได้ก่อน
2
เอาเลขนี้อยู่แล้วนะ ได้เลยครับท่านผู้การครับคำถามถามว่าเราสะสมคะแนนไปทำไมครับ2ท่านแรกที่ได้คะแนนมากสุดไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ว่าท่านที่ได้คะแนนน้อยที่สุดเรามีรางวัลมอบให้ครับทีมงานครับขอรางวัลให้กรรมการชมหน่อยครับ
เต่งมาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
ท่านที่ได้คะแนนน้อยสุดนะครับท่านจะได้โอบกอดลูกโป่ง
ครับ
แล้วก็ลูกโป่งก็จะมีการเฉลิมฉลองปุ้งปั้งนิดหน่อยครับ
ผมบอกได้เลยว่าผมโดนมาแล้ว
รู้สึกยังไงครับพี่
มันบึ้มมาก
จริงเหรอโดนแล้วเหรอ
บึ้มเลย บึ้มเลย
เริ่มจาก เลข3ก่อนนะ คำที่พี่ป๋องเลือกหมายเลข3นะครับ เตรียมตัวปรินซ์ไปลูก
It is animal. It's pink and fat.
พริก หมู
ถูกต้องครับ
เฮ้ย อุ้ยจริงเหรอ
เขาใบ้ดีด้วย เนี่ย
เฮ้ยเขาใบ้เก่งมาก
เขาใบ้เก่งครับเขาใบ้เก่งครับ
มาก
ต่อไปเป็นครูเงาะนะครับครูเงาะหมายเลข1ครับ
เลข1นะลูก
นี่นะลูกเลข1นะรู้แล้วนะคืออะไรนะ ได้นะลูก หมายเลข1ของครูเงาะนะลูก ไปลูก
It is sport equipment. It's white small ball and root skin.
กอล์ฟ
ถูกต้องครับ 5.16 ครับครูเงาะครับ เฮ้ยเขาจับประเด็นเก่งเลยเขาจับประเด็นเก่งมากนะเขาจับประเด็นเก่งมาก ภาษาที่ใช้เป็นภาษาที่พวกเราก็สามารถใช้สื่อสารได้เลย
ใช่
ของพี่หอยคือหมายเลข2นะครับ
มาสิครับ
คำนี้ของพี่นี่ยากยากพี่
เหรอ
ยากยากยากคำนี้ยาก
ครับ
เตรียมตัวนะลูก เริ่มครับ
It is one so called one leg and you can use like this.
ไอ้ที่ถ่ายกล้องอ่ะเรียกอะไรนะเซลไม้เซลฟี่อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
It's used for look something small to bigger.
Bigger ออกแว่นขยาย
ถูกต้องครับ โอ้เขาใช้ keyword ดีมากอ่ะ
โอ้แต่ยากจริง
ให้มองสิ่งเล็กๆให้ใหญ่ขึ้น
ใช่ใช่
ผมเฉลยนะ
อ่า
นี่ของครูเงาะนะ ลูกกอล์ฟลืมหยิบไปดูตอนแรก
อ่า
นี่คือของพี่หอยนะครับ
มันยากมันยาก
แต่ยาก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 
ยากยาก
ผมชอบที่เขาอธิบาย
สรุปคะแนนตรงนี้ก่อนนะครับ3คะแนนครับ ครูเงาะครับ พี่ป๋อง2คะแนนครับ
โอเค
และพี่หอย1คะแนนครับ ผมว่าณจุดนี้ต้อง
ครับ
ต้องตัดสินที่เกมสุดท้ายแล้วครับ ภารกิจต่อไปต้องทายอาหารครับ ทีมงานครับเอาโต๊ะไปวางฝั่งนั้นนะครับ แล้วก็พี่ซุปรบกวนน้องปรินซ์แป๊บหนึ่งนะลูกหันหลังรอตรงนี้ก่อนท่านผู้การครับโจทย์เนี้ยกรรมการไม่ต้องเป็นคนใบ้หรือแปลครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านภาษามาคุยกับน้อง แต่กรรมการต้องเลือกเมนูว่าคิดว่าเมนูใดน้องจะใบ้หรือว่าตอบได้เร็ว ทีมงานครับพี่ซุปขออาหารครับ
เดาว่าอาหารใต้
ท่านเลือกได้หนึ่งจานนะครับ แล้วก็ท่านเลือกได้ด้วยว่าจะให้น้องเป็นคนตอบหรือเป็นคนใบ้เปิดได้เลยครับ ท่านอย่าพูดนะครับ ท่านอย่าพูดนะครับ
โอเคโอเค
ท่านดูแล้วอย่าพูด ตรงนี้คือชื่อเมนูเขานะครับ
ครับ
ชื่อเมนูเขา
ทำไมช่างเลือกอ่ะ
ไม่พี่ไม่ใช่ตัวนี้ พี่ไม่ใช่ตัวนี้
แล้วแต่
พี่เลือกได้เลย
แล้วแต่
ใครเลือกได้ก่อนก็ได้ก่อนครับ อันเนี้ยมันก็จะมีความชำนาญต่างกันไง
เออก็ผมชอบอันนี้
ผมอยากได้อันนี้ได้ไหมผมอยากได้อันนี้
แล้วแต่ครูนะครับครูอยากได้ไหนครับ
เอาไปค่ะ
ครูนี่ครูนะครับนี่ครูนะครับ
โอเคค่ะ
อันนี้
นี่คือ
อันนี้นี่
พี่ป๋องนะครับพี่ป๋อง
โอเคค่ะ
แล้วก็นี่คือพี่หอยนะครับ
ครับ
มาลุ้นกันครับว่าเมนูของใครจะใช้เวลาใบ้ได้ไวที่สุด
น้องใบ้หรือน้องทายครับ
น้องใบ้ฝรั่งมาฝรั่งน่าจะรู้จักเมนูนี้เป็นอย่างดี
น้องต้องทาย
ผมเชื่อครูว่าน้องทาย
พี่ว่าให้น้องทายนะ
จ้ะ
ผู้เชี่ยวชาญจะเป็นคนใบ้
ผมเชื่อครูนะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันครับพี่ครับ
ไม่
คือ
ผมให้น้องปริ้นเนี่ยใบ้และให้ฝรั่งทาย
โอเค ผมบอกพี่ตรงไหนว่าคนที่จะมาเป็นฝรั่ง
อ้าว
ผมบอกว่าผู้เชี่ยวชาญคำว่าผู้เชี่ยวชาญคือเขาสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ชัดเจน
อ้าว
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญของเราหันหลังมาได้แล้วลูกหันหลังได้แล้วครับมาซึ่งผู้เชี่ยวชาญของเราก็เป็นคนที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่อเมริกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
เก่งแล้วภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ
วันนี้แน่นอนจะมาโชว์อะไรคะ
กลองค่ะ
ชอบตีกลองแนวไหนครับ
ร็อกค่ะ บางทีก็แบบป๊อป บางทีก็พังค่ะ
มีศิลปินในดวงใจไหมครับ
หนูชอบพี่เคนจากวง Zeal ชอบ BNK48 ค่ะ
อุ้ยสไตล์หลากหลายนะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบสนใจให้นิดนิดแต่ดูเธอฉันใช้เบอร์เอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยน้ำเสียงกัน Yeah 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 คนน่ารักก็ยังน่าที่เดิม
ไปแล้ว
อายุเท่าไหร่ละ
สบาย
16 ค่ะ
16 นี่เขาเล่นหนังแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
เป็นน้องสาวพี่นายณภัทรใช่ไหมลูก
มานะแมน
มานะแมน
ดู teaser แล้วดู teaser
ตัวเล็กๆตีกงตีกลอง
โจทย์เนี่ยเรามีการเลือกไปแล้ว
ครับ
หนูจะต้องเป็นคนใบ้2ข้อแรก
ได้ค่ะ
ก็คือของพี่ป๋องกับของครูเงาะนะลูก
ได้ค่ะ
เรายืนตรงนี้ลูกเรามายืนตรงนี้แทนพี่ออมเรตครับทางนั้นเลยครับ
ได้ค่ะ
พี่ขุนครับเมนูแรกครับของพี่ป๋องก่อนครับออมเรตพูดภาษาอังกฤษให้น้องพูดชื่อเมนูนี้ออกมานะครับเริ่มจากเมนูของพี่ป๋องนะครับ
ครับผม
พร้อมนะครับพี่ออมเรต
พร้อมค่ะ
ปรินซ์พร้อมนะครับเริ่มครับ
So it's really soft noodles. It's a bit orange. There's some bean sprout. There's some green onions. There's lime, and there's shrimp. There's dry shrimp. It's orange. It's noodles. It's a noodle dish. There's eggs.
ผัดไทยครับ
Yes.
ถูกต้องครับ 22.68 ครับไม่ง่ายครับไม่ง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับ
เก่งมากเก่ง
เมนูต่อไปครับเมนูของครูเงาะครับเมนูของครูเงาะเริ่มครับ
So it's soup. It's brown. There's eggs and pork.
พะโล้ครับ
เก่งมาก
จับที่อะไรลูก
Soup is brown and egg brown. Brown egg.
ก็คือมันมีไข่อ่ะสีน้ำตาลอ่ะ
ไข่
ไข่พะโล้ถูกต้องครับครูเงาะ 6.04 ครับ
ง่ายเลยอ่ะ
คือโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่พี่หอยจะรอดมีแค่โอกาสเดียวครับเมนูพี่หอยเนี่ยต้องเร็วกว่าครูเงาะพี่ถึงจะได้3คะแนน
สบาย
ทีมงานครับนำเมนูพี่หอยไปเลยครับ
แล้วต้องสลับ
ตำแหน่งด้วยครับไปลูกปริ้น
อ๋อต้องเร็วครูเงาะด้วยนะซึ่งยากนะ
ใช่แล้วต้องให้ปริ้นอธิบาย
น้องปริ้นอธิบายได้อยู่แล้ว
คือแล้วออมเล็ตจะรู้จักไหมก่อนเมนูเนี้ย
รู้จัก
เมนูของพี่หอยเมนูนี้ทางรอดพี่หอยคือต้องเร็วกว่า 6.04 นะครับ
ครับ
ปรินซ์มาลูก
It's Southern curry, black and spicy. There are many vegetable and fish.
แกงไตปลา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบละ
โอ้โห
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
เอาเล็กจับกันตรงไหนลูกจับตั้งแต่เขาไม่ดีอ่ะจับไปตรงไหนลูก
เพราะหนูจับได้ตั้งแต่ที่มี fish แล้วก็มันเป็น curry ค่ะ เพราะหนูก็เคยกินแกงไตปลาของน้อง
อ๋อน้องเคย
ใช่ค่ะ
ไม่แต่ก็ไม่รอด
เก่งมากเก่งมาก
พี่หอยพี่หอยคือตอนนี้มี2เรื่อง
อะไร
เรื่องแรกคือผมว่าเขาเก่งกันมากเขาใช้เวลาไป 7.68 นะครับเนี่ยเรื่องแรกครับปรบมือให้น้องหน่องคนครับ เรื่องที่2ผมดูคะแนนก่อนนะครับครูเงาะได้ไป11คะแนนครับ และพี่หอยอีก2เป็น6คะแนนครับ พี่ป๋องอีก1เป็น7คะแนนครับ ถ้าตามกติกาเนี่ยลูกโป่งแตกครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวผมให้พี่หอยได้แก้ตัว
ครับ
กับโจทย์พิเศษ
ยินดี
น้องออมเล็ตลูกรบกวนมองที่จอลูกมองที่จอปรินซ์ลูกมองที่จอลูกมองที่จอนะครับทีมงานครับพี่ซุปรบกวนเมนูช่วยเหลือพี่หอยหน่อยครับโจทย์ช่วยเหลือพี่หอยครับต้องช่วยเหลือพี่ลูกโป่งใหญ่มากเมื่อสักครู่พี่ทำเวลาได้ 7.68 นะพี่ต้องเลือกโจทย์ปริศนาที่จะทำให้พี่ได้เวลาน้อยลงครับ
ครับ
คนใบ้คือปรินซ์นะพี่
ผมไม่เน้นง่ายผมเน้นให้เขาแสดงความสามารถมากกว่า
พี่ไม่ห่วงว่าลูกโป่งแตก
ไม่ห่วง
ครับ
ผมอยากให้น้องเขาโชว์ศักยภาพให้เยอะที่สุด
ครับ
ครับผม
ที่เลือก
ไม่ฮะอันนี้ถือว่าง่ายอันนี้ถือว่าง่ายผมเชื่อวันนี้ ผมจะเอาอันนี้
ยากมากเลย
ใช่ฮะเขาจะได้แสดงความสามารถ
โอเคได้ครับ
ผมไม่กลัวแล้วฮะผมเสี่ยงชีวิตได้
ทีมงานครับ
อ๋อเขาเลือกอันยากสุดเลย
เขาเลือกยากสุดครับ
ครับ
ยอมเล็ตครับตอนนี้โจทย์ปริศนาอยู่ในโต๊ะแล้วครับ
ได้ค่ะ
เล่นหันมามองได้แล้วครับเป้าหมายของเราคือเร็วกว่า 7.68 นะครับเตรียมตัวปรินซ์ไปลูก
It is a vegetable, green and bitter. You can fry with egg.
เอามาละเหรอ
ถูกต้องครับ
เก่งอ่ะ
ทั้งน้องปรินซ์และน้องออมเล็ตผนึกกำลังกันจนสามารถช่วยพี่หอยได้สำเร็จสุดยอดไปเลยครับ
ก็จริงๆแล้วแบบสมัยนี้เรามีแอปเยอะมากใช่ไหมคะอย่างแอป 51Talk เนาะก็พี่แนะนำให้เราเวลาเราฟังเราดูหรืออะไรแบบนี้ก็พยายามพูดบ่อยๆแล้วก็พยายามทำให้มันเหมือนสนุกด้วยเนาะเราจะได้จำง่ายขึ้นแต่ว่าจริงๆแค่นี้น้องก็เก่งมากๆแล้วค่ะ
เก่งเกินไป
พี่ภูมิใจมากๆเลยก็สู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้ใน High Five ขอบคุณมากเลย
เรื่องซุปเปอร์เทนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
ทีมงานครับรบกวนด้วยครับ ท่านคณะกรรมการครับวันนี้ได้รู้จักได้เห็นความสามารถของปริ้นทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอชื่นชมเลยนะลูกคือปรินซ์ไม่ใช่แค่เก่งภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะเป็นเด็กที่เก่งในการจับประเด็นด้วยนะซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครูขอขอบคุณคุณแม่หนูก่อนเลย ฉลาดในการสอนลูกมากก็ขอให้ฝึกต่อไปด้วยความสนุกแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆและในอนาคตหนูอยากเป็นอะไรหนูก็เป็นได้อย่างที่หนูต้องการเลยนะลูกนะเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ความฝันที่ปริ้นอยากได้ในการมา Super 10 ก็คืออยากได้รถถีบครับท่านคณะกรรมการครับนี่คือความฝันของน้องปรินซ์ครับทั้ง3ท่านครับ
ผ่าน
ปริ้นลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความรักที่เรามีต่อภาษาอังกฤษเรื่องราวความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝนท่องคำศัพท์ต่างๆและความฝันของปรินซ์ให้พี่ๆ51 Talk ทราบพี่ๆเขาภูมิใจและชื่นชมในปรินซ์มากนะลูกเขาทราบแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ปรินซ์เกิดรอยยิ้มนะครับพี่ๆ51 Talk ให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้ปรินซ์ลูกหันไปมองด้านนั้นลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันให้น้องปรินซ์จาก51 Talk ครับ ปรินซ์ครับหันมามองได้แล้วลูก
ครับ
นี่เรียกว่าอะไรลูก
รถถีบครับ
ภาษาอังกฤษคือ
bicycle
นี่ใช่ที่เราอยากได้ไหมลูก
ใช่ครับ
นี่คือจักรยานนะลูกพี่ๆ51 Talk เตรียมให้กับลูกนะครับไม่ใช่แค่จักรยานนะลูกมีทุนศึกษาให้หนูด้วยโรมันนี้มอบให้ลูกจาก51 Talk 20,000 บาทจาก51 Talk ครับ
ครับ
และนี่คือ gift set ชุดใหญ่มาดูใกล้ๆลูกจากพี่ๆ51 Talk ลูก นี่มีทั้งเป้มีกล่องดินสอมีตุ๊กตาน่ารักตรงนี้มอบให้ลูกพิเศษจากพี่ๆ51 Talk และมีอีกสิ่งหนึ่งพิเศษมากครับเด็กคนนี้รักในภาษาอังกฤษครับ แล้วก็พี่ๆ51 Talk อยากให้เขาได้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษมากขึ้นด้วยการพูดคุยสื่อสารเรียนกับคุณครูชาวต่างชาตินะครับเรียนตอนไหนก็ได้เรียนที่ไหนก็ได้เพราะเขาเรียนออนไลน์ลูกให้ลูกเรียน2 ปีคอร์ส100 ชั่วโมงจากพี่ๆ51 Talk ครับ ปรินลูกมีอีกสิ่งหนึ่งพิเศษมากเหรียญของ Super 10 ลูก เราทำขึ้นเพื่อตั้งใจมอบให้กับเด็กคนหนึ่งซึ่งรักในภาษาอังกฤษครับนี่คือเหรียญที่เราสลักชื่อด้วยนะครับเป็นชื่อของลูกเด็กชายกสิดิตแก้วคชชาเหรียญ Super 10 เหรียญนี้มอบให้ลูกนะครับขอให้ปรินซ์มีความสุขทุกวันกับภาษาอังกฤษที่ปรินซ์รักนะลูก
ครับ
ขอบคุณที่มารายการครับ
ครับ
ท่านผู้การครับอัจฉริยะพันจิ๋วของเราผู้รักในภาษาอังกฤษครับน้องปรินซ์จากจังหวัดตรังครับ
ครับ
ถ้าไปดูคลิปเขานะจะเห็นแล้วว่าแม่สอนเขาแบบว่าคือเวลาไปไหนครับก็คุยใต้นะถามลูกใต้ลูกตอบภาษาอังกฤษให้เขาสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษแล้วผมว่าข้อดีของการที่เขาได้เรียน
ครับ
แอป 51Talk 2 ปี100 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะได้เจอกับคุณครูชาวต่างชาติซึ่งตรงนี้จะเป็นการฝึกความกล้า ฝึกการจับประเด็นฝึกการสื่อสารฝึกการฟัง
มากอีกเยอะเลย
ทางบ้านเช่นกันนะครับถ้าอยากจะทดลองเรียนก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน 51Talk มาทดลองเรียนฟรีได้คือเขาเตรียมคุณครูไว้สอนเนี่ยเป็นคุณครูชาวต่างชาติกว่า 20,000 คนทั่วโลก แล้วเวลาเรียนเนี่ยเรียนตัวต่อตัวนะครับ
ใช่
ครูเงาะอธิบายได้
คือแค่ทดลองเรียนเนี่ยก็ได้เรียนตัวต่อตัวกับครูต่างชาติแล้วนะ ซึ่งเขาก็จะ match เวลาตรงกับเราคือจะเป็นแบบเรื่อง time zone อะไรต่างๆนานาเงี้ย
แล้วเราอย่าไปกังวลว่าเขาจะสอนยากหรือง่ายเราเรียนเก่งไม่เก่งเพราะว่าเขามีเลเวลในการสอนพอเขารู้ว่าพื้นฐานเราประมาณไหนเขาสอนจากจุดนั้นนะครับ
ครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ